สวัสดีครับมื้อนี้พามาลกหญ้าเลยพี่น้อง ลกลกหญ้าป่าบักแตงครับ หกหกครับ จะมันหญ้ายังนะพี่น้องใบ แบบนี้บ่เคย รู้จักซื้อมันครับ เป็นแผ่นเลยผม ให้หกพี่น้องว่าแม่นหน้าหก มันได้ลกสีละ คันให้หกก็ได้สีดหญ้าก็บ่ได้ครับปลาบักแตง สีดดูดซึมก็บ่ได้ยามบักแตงตายครับ หญ้านี่เงาใหญ่แฮงพี่น้อง แพ้ดีขนาดครับ งัวก็บ่บ่จะกินหรอกครับ เบิ่งสิลกให้เบิ่งเงาใหญ่ปานใดแต่ละเงา ใหญ่คักพี่น้อง งามพร้อมเลย งามดีขนาดเคือมัน หากมันก็บ่ค่อยหลายหรอกครับลกง่ายอยู่ ฝนตกนี่ลกง่ายครับ แต่ว่าหกคัก แตงก็ฝนตกมาว่าดินฟงใส่พี่น้อง เป็นไวรัสเยอะแยะเลยดินฟงใส่ ต้นสูงเลย ตัวดินฟงใส่ ลมแห้งว่านะ ฝนตก แป๊บเดียวเท่านั้นครับ พอน้ำหงสำนึงนี่แหละ ดินในพยางฟงใส่บาง ฝนตกลิ้นไหลเป็นไวรัส ฝนตกลิ้นดินเป็นไวรัสที่แตง สิได้อีกบ่รอบนี่ เป็นไวรัสหลาย เออเงาเดียวเลยนี่ครับ นี่ เป็นเพิ่นงามครับ งามอาหลีหญ้านี่ มันจริงๆมัน มันก็บ่เป็นหญ้ามันเป็นเครือ หมู่จักซื่อ จะมันเครืออันใด แต่ว่าก็คุ้มหญ้าดีขนาด หญ้าปงบ่ได้แล้วเนี่ย คุ้มหญ้าดีครับ คันเพิ่นเกิดก่อนหญ้าบ่มีหรอกครับ ว่าแต่ละเงามัน ใหญ่ครับ คุ้มหญ้าได้เลย แต่งกับบ่ปานใดดอก แต่งสามข้อง ใส่ด่างแล้ว มันสองมือนี่แหละครับ ฝนเท่งลงมา ก็งามอยู่ที่แรก ฝนตกใส่ หลายเทื่อหลาย ตกค่อยๆนะครับ พอได้ลิ้นนี่นะครับ แตงก็เลยเป็นโหลก เป็นใบ จุดเหลืองๆครับสิได้สีด ยาแก้เชื้อราล่ะครับ สิอยู่บ่ ฝนตกดูหลาย นี่ลกได้พอคล่องหมดแล้ว ห่อนแล้ว ถุงมือนี่ถุงมือพลาสติกเลยครับ ผสมหนังเหรอครับ เป็นผ้าเปียกลกบ่ได้แล้ว ปลาพริกก็บ่หกปานใดดอก ตัดหญ้าไปเรื่อยนึงนะตอนนี้มันปลูกใหม่มันตัดบ่ได้มันโลโคเคก ตาสีลายๆเนี่ยก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ซอยกันเลยครับ เลยตั้งกล้องหน่อยไม่ จับเอาครับไม่ได้เป็นสิ ไม่เป็นแบบนี้ครับ แล้วขากล่องมา ขอบคุณหลายๆผู้ติดตามผู้ รับชมก็ได้ครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทุกคนครับ ที่ให้กำลังใจ เรื่อยๆมาครับ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับ เป็นจังใดก็กดไลค์กดแชร์กดตามให้นำแน่เด้อครับ สิได้เห็นคลิปต่อๆไปเรื่อยๆกัน มีคลิป ได้อย่างอยู่พี่น้องที่ลงไปก็ได้พี่น้องก็ให้ ความอดอบอุ่นอยู่หรอกครับ ตามอยู่ ขอบบุญขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้ เฮ็ดเกษตรก็เป็นสีแหละพี่น้อง ลุยตมลุยโคลนสีแหละครับ ลุยป่าหญ้าป่า หยังเป็นสีแหละ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็บ่ฮู้ครับว่ามันยากปานใด เฮ็ดอันใดก็ยากอันนั้นแหละครับ เฮ็ดให้มันก็ยากให้มัน เฮ็ด ให้หยังก็ยากให้นั่นแหละครับ ลกหุ่นคนละแบบกัน ให้หมดแตงก็ลกหญ้าหน่อยนี่นะ ฉีดยาบ่ได้คือให้มัน มันเพิ่นฉีดยาดูดซึมได้พร้อมแล้วครับ มันปลาบักแตง บ่กล้าฉีด เพราะว่ามันสิไป กระทบกระเทือนกับเครือบักแตงครับ ยาฉีดยาดูดซึมได้ง่ายเลย ปลาบักแตงก็ได้ เพิ่นก็บ่พาฉีดละพี่น้อง แต่ว่าฉีดยาคุมบ่ได้ปลาบักแตงตายหมดครับ ผมทดลองมาเบิ่งแล้ว ขาดนะหุ่นแล้วว่า ฉีดยาคุมแล้วว่า เกิดขึ้นมาอยู่แต่ว่าตายหมดเปื่อยหมดครับ ลกซับนี่ก็เมื่อยแล้วครับ ลกหญ้า ใกล้สิสุดคลองแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็สิได้ไปปล่อยปุ๋ยมาใส่ครับไป ปล่อยปุ๋ยมาสร้างสายน้ำหยดด้วยครับเนี่ย สุดแถวนี่ก่อน เดี๋ยวสิไป ปล่อยปุ๋ยลงมาครับ แมงไม้ก็เยอะแยะเลยครับ หญ้าหกคักอีหลี เครือหกคัก คือว่า แล้วก็ว่าหญ้าหกเด้อว่าเครือหกนะครับมันเครือหยังดอก หญ้าก็มีห่างๆครับ มีอยู่ ฝากรำคาญเลยพี่น้องเบิ่งให้จบนี่เด้อครับ เพื่อสิได้บินคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆครับ เป็นยังไงกับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่น้อง ให้กำลังใจกันและกันครับ สวัสดีครับ